มีตุ่มบริเวณน้องสาว ตุ่มเป็นจุดดำๆม่วงๆแดงๆน้ำตาลน้ำตาลเป็นอันตรายไหมมันคืออะไร หลายๆคนเนี่ยเวลาไปตรวจภายในนะคะ ก็จะเจอว่าตัวเองเนี่ยมีตุ่มลักษณะนี้ แต่คุณหมอก็บอกว่าเป็นภาวะปกติ แต่จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ ตุ่มในลักษณะนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของตัวหลอดเลือดบริเวณผิวหนังค่ะ ใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยมันมีการป่องมากปกตินะคะ คราวนี้เนี่ยน้องก็จะทำให้มีลักษณะเป็นเหมือนห่อเลือดนะออกมานะคะ ซึ่งตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเวลาจับเวลาสัมผัสจะไม่เจ็บไม่แสบไม่มีอาการอะไรเลยนะ และไม่จำเป็นต้องให้การรักษาค่ะ เพราะว่าเป็นภาวะที่เจอได้นะของผิวหนังบริเวณภายนอกค่ะ คราวนี้เนี่ยถ้าอยากจะรักษามีข้อบ่งชี้อะไรบ้าง ถ้าในบางคนนะตัวติ่งตัวนี้เนี่ยสัมผัสโดนมันแล้วมันมีเลือดซึมเลือดซิบออกนะคะนะเลือดออกตลอดเลยนะ หรือในบางคนรู้สึกว่ามีตุ่มตัวนี้เนี่ยแล้วมันไม่สวยส่งผลต่อภาพลักษณ์ความกังวลใจเนาะ ก็อาจจะปรึกษาแพทย์ในการกำจัดตัวตุ่มนี้ออกได้ วิธีการรักษานะคะ ก็คือการกำจัดตุ่มนี้ออกโดยการจี้ออกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจี้ด้วยไฟฟ้า จี้ด้วยเลเซอร์ หรือเป็นการจี้เย็นนะคะ เพื่อกำจัดตุ่มออก แต่ไม่ได้เป็นการป้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นกำจัดน้องออกแล้วน้องก็อาจจะขึ้นใหม่ได้อีก แต่ถ้าใครมีตุ่มในลักษณะนี้แล้วไม่เจ็บไม่มีอาการ ไม่ต้องกำจัดน้องออกนะคะ สามารถอยู่กับน้องได้ค่ะ